งานอุปสมบทพระต้น ปลาบปลื้มใจไปกับพี่กบและพี่แดงที่มีลูกกตัญญูทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นพระต้น หรือว่าน้องก้อย ที่ได้จัดงานได้ดีมาก ดนตรีเมื่อคืนเล่นสนุกมาก เหมือนงานคอนเสิร์ต เออ feel นั้นเลย ส่วนงานเช้าเหรอคะ โอ้โห แม่เจ้าดิฉันก็ลุกมาแต่งตัวตั้งแต่ตี 5ค่ะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าลงทุนเองทั้งหมดค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ งานนี้ดิฉันน่าจะได้เลือดคุณแม่ เพราะคุณแม่ฉัน2 วัน 2 คืนค่ะ รอบหมู่บ้าน ส่วนดิฉัน1 วัน 1 คืนค่ะ โอ้โห ทุกสเต็ปบนตัวนะคะ จัดเต็มทั้งหมดค่ะ ไม่มีถอยไม่มีดอยนะคะ งานนี้โอ้โห เอาสิ แหมมีความสุขทั้งปลาบปลื้มด้วยอิ่มบุญด้วยคุณเอ้ย งานไหนใครก็ตามบอกดิฉันได้นะคะ ดิฉันจัดเต็มไม่ให้เจ้าภาพเสียหน้าเด็ดขาด เออ ดูแม่ฉันสิ <laughs> แม่ฉันชอบมากงานบวชเนี่ย และฉันก็ชอบมากค่ะ ดิฉันจะว่าแต่คุณแม่ไม่ได้นะ เออ ดิฉันนี่ไม่หยุดเลยนะจ๊ะคุณคะ โอ้ยิ่งได้น้ำนะคะ อมฤตแล้วก็อุ้ยดิฉันออกสเต็ปเทพตลอด คุณเอ้ยไม่มีการพักไม่มีการหย่อนค่ะ งานนี้งานที่เราคอย แล้วคุณดูคุณหลานฉันคุณน้องฉัน เออ นี่มันทั้งบ้านหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มางานนี้หมดค่ะ และทุกคนน่ะคือมีความสุขมาก อิ่มเอมมาก แล้วก็ดีใจมาก แล้วก็ปลาบปลื้มไปกับคุณพ่อคุณแม่ ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณพระต้นที่ได้บวชให้พวกเราได้เต้น ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพงานจัดได้ดีมาก ยิ่งใหญ่มากค่ะ ขอบคุณพี่กบ ขอบคุณพี่แดง